ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมหินแปลกๆกันบ้างนะครับ หินก้อนนี้อายุน่าจะเป็นพันปีขึ้นไปครับหรือ1 ล้านปีขึ้นไปครับ รูปทรงเนี่ย คล้ายๆลักษณะเป็นคล้ายๆฟันครับ บางท่านเนี่ย เขาก็บอกว่า น่าจะเป็นฟันของ ปลาฉลามยุคดึกดำบรรพ์ครับบางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่า เป็นสัตว์ที่กินพืชครับ และบางท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นหินของแม่น้ำครับ ครับ ลักษณะนี้สวยมากครับ เป็นหินที่แปลกครับ ครับหาชมยากครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันนะครับของหินครับ ครับอีกด้านครับ สวยและก็แปลกครับหาชมยากครับ ลักษณะของเนื้อหินเนี่ยจับไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความนุ่มและ ความอบอุ่นดีครับแปลกดีครับ ความเป็นธรรมชาติดีครับ ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ครับว่า เป็นชิ้นส่วนของอะไรครับ หาชมยากครับ ครับอีกด้านครับ ครับ ดูกันหลายๆมุมครับ หินน่าจะอายุประมาณตั้งแต่ 1,000 ปี ถึงล้านปีขึ้นไปครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านครับ แปลกดีครับ แปลกดีแล้วก็สวยดีด้วยดีสวยด้วยครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ